ขวดนิดนึงนะครับให้แอลกอฮอล์มันทำงานนะครับทุกคน แล้วก็จะตั้งไว้จั่งซี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะไปทำงานได้นะครับ ยุงก็จะบ่มารบกวนนะครับทุกคน ยุงมันจะได้กลิ่นนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะส่งกลิ่นนะครับ มันสิช่วยให้กลิ่นตัวโลชั่นกันยุงนะครับทำงานแบบนั้น สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แบทบรรทมสุขูสุคนนะครับทุกคน ช่วงนี้นะครับประเทศไทยเฮานะครับเข้าสู่ฤดูฝนแบบเต็มโตแล้วนะครับ ฝนตกชุกชุมเมิดมือเมิดเว้นนะครับทุกคนเฮ็ดให้ยุงนะครับ ซึ่งเป็นพาหะนำโรคหลายอย่างนะครับ พวกไข้เลือดออกมาลาเรียนะครับ หลายอย่างแฮงครับทุกคน อ่ามื้อนี้นะครับแบทยังมีทริคดีๆนะครับในการเฮ็ดขวดไล่ยุงนะครับ ราคาประหยัดแต่ไล่ยุงได้จริงๆนะทุกคนเห็นผลจริงนะครับ ตัวนี้แบทลองเฮ็ดเบิ่งแล้วลองใส่เบิ่งแล้วเห็นผลนะครับ เลยนำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ หรือผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็สามารถเฮ็ดได้นะครับเฮาสิใส่อิหยังแหน่ในการเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมในคลิปนะครับ ทุกคนแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนะครับแบทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะครับ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งด้านในคลิปเลยนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ ทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ถึงขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวแบทสิมาบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในการเฮ็ดตัวขวดไล่ยุงมีอะไรบ้างนะทุกคนเนาะโอเคนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นคัตเตอร์นะครับสำหรับเราสิมาเจาะรูนะครับ แล้วก็จะเป็นขวดเปล่านะครับ ขวดอิหยังก็ได้นะครับ ทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแอลกอฮอล์นะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเราเนี่ยแหละทุกคน แล้วก็พระเอกนะครับจะเป็นตัวโลชั่นทากันยุงนะครับใส่ยี่ห้อใดก็ได้นะทุกคนอันนี้นะนี่นะครับโลชั่นทากันยุงแล้วก็จะมีเป็นเชือกนะครับ ที่เขาสิใส่แบบอ่าส่งกลิ่นขึ้นมาเนาะทุกคนนี่นะครับผมเตรียมกับบ่หลายอย่างนะครับ ทุกคนมีตามนี้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ แบบว่าง่ายแฮงนะครับ ทุกคนขั้นตอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเตรียมขวดเปล่าเนาะแล้วเราก็จะนำแอลกอฮอล์นะครับ เติมลงไปในนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเติมแอลกอฮอล์ลงไปก่อนนี่เนาะทุกคนนะครับตัวนี้จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับจะเติมอีกสักหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อให้มันอยู่นานขึ้นเนาะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราสิเติมตัวนี้ลงไปนะครับ เป็นโลชั่นทากันยุงนะครับผมครับนี่เนาะเดี๋ยวเราจะเติมลงไปเพื่อให้มันผสมกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เริ่ม ผสมกันแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ กลิ่นของตัวโลชั่นกันยุงออกแล้วนะครับเพราะมันโดนแอลกอฮอล์นะครับ นี่ครับทุกคน เติมลงไปเลยนะครับนี่ นี่เป็นจั่งซี้เลยนะครับ ผสมลงไปจั่งซี้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ผสมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราสิมา เขย่านิดนึงนะครับทุกคน ให้ มันผสมกันเนาะ ให้ผสมกันนะครับ เขย่านิดนึงนะครับ นี่นะ หมุนนิดนึง โอเคนะครับบัดนี้เดี๋ยว เราจะมาเจาะนะครับเจาะตัว ขวดนะครับ เราจะเจาะขวดนะครับ นี่นะครับทุกคน จึ๊บนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะสอดตัว ด้ายตัวนี้ลงไปนะครับ ให้ให้อีกส่วนหนึ่งมันจุ่มน้ำเนาะทุกคน ให้อีกส่วนหนึ่งลงไปในน้ำนะครับ บ่ยอมลง นี่นะครับ ให้ส่วนจุ่มน้ำนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดอีกสักสองด้านนะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันนะครับโดยการเจาะรู ตอนนี้กลิ่นของตัวโลชั่นกันยุงคือแบบ ออกแล้วนะครับกลิ่นหอมๆลาเวนเดอร์นะครับเพราะว่ามันโดน ในส่วนของแอลกอฮอล์นะครับที่ อันนี้เนาะมันจะช่วยแบบ ให้กลิ่นฟุ้งกระจายนะครับได้หลายขึ้นนะทุกคน นี่นะครับ นี่จุ่มลงไปเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน เฮ็ดอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับหย่อนลงไปเลย บางสูตรนะครับบางช่อง YouTube เพิ่นจะเฮ็ดแบบแขวนนะครับ นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะเขย่านิดนึงนะครับเพื่อให้ น้ำตัวแอลกอฮอล์นะครับขึ้นมาโดนสายตัวนี้นะครับ ให้เขาส่งกลิ่นออกมานะครับ เอาเข้าไปอีกนะครับ นี่นะทุกคน ไปประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาไปวางนะครับ เอาไปวางไว้ตามมุมบ้านนะครับหรือว่ายังแบบอ่า มาถางหญ้าถางหยังอยู่ตามป่าหญ้าจังซี้นะทุกคนแบตก็สิเอามาวางไว้นะครับเพื่อให้กลิ่นของอ่าโลชั่นกันยุงนะครับที่บวกกันกับตัวแอลกอฮอล์นะครับมันจะมีกลิ่นที่เป็น เหมือนฟุ้งขึ้นนะครับเป็นกลิ่นที่แห้งขึ้นนะครับตัวนี้ ช่วยให้ไล่ยุงได้นะครับอาจจะฆ่าบ่ได้แต่ว่าก็กันยุงนะครับทุกคน นี่นะครับ ผู้ใดสามารถผู้ใดสนใจหรือว่าอยากเฮ็ดตามนะครับสามารถเฮ็ดได้นะทุกคนเพราะว่าเห็นผลจริงเด้ตัวนี้ ประหยัดด้วยนะครับไม่ไม่เปลืองนะครับ ใส่หลักๆก็แค่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ตัวโลชั่นกันยุงนะครับทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวแบทสิไปวางไว้ตอนไปถอนหญ้าดีกว่านะครับทุกคนนี่นะครับผม เป็นยังไงแน่นะครับทุกคนสำหรับขวดไล่ยุงนะครับที่แบทนำมาแชร์ให้ทุกคนในหูในในมื้อนี้นะครับสามารถเฮ็ดตามได้นะครับเพราะว่าใส่วัสดุบ่หลายอย่างนะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่หาง่ายในครัวเรือนเนาะทุกคนหวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พร้อมเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับ